และนอกจากนี้ค่ะ ศูนย์โอเรกของเราค่ะ ยังจัดจำหน่ายหลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่นด้านในด้วยนี่ค่ะ ตัวช็อปด้านในของเราในขนาดนี้ นี่คือพื้นที่ค่ะ ภายในโอเล็กค่ะ Green Lab ของเราค่ะ ที่จอเจริญปิโตรเลียมค่ะ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นในรุ่น อาร์ เอ็ม เก้าห้าสาม ค่ะ ที่พาทุกท่านรับชมกันด้วยเผื่อใครที่อยากจะได้รุ่นไหนก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากทางในศูนย์โอเล็กได้เลยค่ะ รุ่นยอดฮิตยอดนิยมเลยก็คือจะเป็นรุ่นนี้ค่ะ กับตัว โอเร็ก อาร์ เอ็ม วัน อาร์ เอ็ม เก้าแปดสี่ ค่ะ ตัวนี้จะมีโช้คด้านหน้าด้วย เพื่อการซับในการขับขี่ด้วยนั่นเองเลยก็จะมีโช้คกระบอกโช้คสีขาวๆด้านหน้าค่ะ ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่เติมได้ก็สามารถเติมได้จากทางด้านหน้าด้วย แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมในตัว โอเร็ก ค่ะ ก็คือด้านนี้เป็นตัวฟังก์ชันขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นในรุ่น อาร์ เอ็ม เก้าแปดสาม เอฟ ค่ะ ดูกันง่ายๆเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นมีฟังก์ชันการใช้งานเป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วย นี่ค่ะ เพื่อใครที่อยากจะเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ อยากบอกทุกคนว่าตัวจะจัดจำหน่ายโอเร็กของเราค่ะ กับจอเจริญปิโตรเลียมเนี่ยเขาจะเป็นแบบศูนย์รวม one stop service ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจัดจำหน่ายแบบมือหนึ่งแบบนี้ และนอกจากนี้ยังมีศูนย์บริการหรือว่าซ่อมหลังการขายให้อีกด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปด้านหลังที่จะพาทุกคนไปรับชมกันทางฝั่งด้านนี้ค่ะ เวลาจัดกิจกรรม จากทางโอเล็กค่ะ จากประเทศญี่ปุ่นก็จะมาร่วมกันทำกิจกรรมให้กับคุณลูกค้าด้านในห้องนี้ด้วยค่ะ ไปกันต่อฝั่งด้านนู้นกันค่ะ ทางจอเจริญปิโตรเลียมค่ะ ที่ได้จัดจำหน่ายของโอเล็กหรือว่ามีศูนย์จัดจำหน่ายโอเล็กที่จังหวัด ระหว่างนะ มันเป็นเขตรอยต่อระหว่างสี่แยกนายายอาม แล้วก็ทางฝั่งของแยกกองดินนั่นเองค่ะ ตรงด้านนี้นี่คือพื้นที่หรือว่าการปักหมุดบอกไว้ว่าลูกค้าของเราอยู่ในพื้นที่ไหนกันบ้าง จัดจำหน่ายอยู่พื้นที่ไหนบ้าง มีลูกค้าส่วนไหน นี่คือส่วนของที่เราอยู่ค่ะ ก็คือร้านจอเจริญปิโตรเลียมค่ะ บริเวณด้านข้างก็จะเป็นจุดปักหมุดไว้ว่านี่คือลูกค้าของเราค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันกับศูนย์บริการหรือว่าตัว หลังการขายบริการหลังการขายค่ะด้านนี้นี่ทางฝั่งนี้เปิดมาได้เลยเราก็จะเห็นค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นโซนซ่อมค่ะ ไม่ว่าลูกค้าซื้อไปแล้วค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงกับเรื่องการบริการหรือว่าการซ่อมหลังการขายใดๆทั้งสิ้น ฝั่งด้านนี้เราจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญในการซ่อมให้อีกด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นในศูนย์ของโอเล็กค่ะทุกคนที่พาทุกคนมารับชมกัน ใครที่สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยู่ในโซนระหว่างระยองจันทบุรีก็สามารถมาได้ที่นี่ค่ะ กับจอเจริญปิโตรเลียมค่ะ นี่เราจะมีห้องฝั่งด้านนู้นด้วย นี่ฝั่งด้านนี้ค่ะ